สวัสดีครับ สวัสดีช่อง YouTube ต้อยหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม อ่าวันนี้จะพามาดูตอนดึกๆนะครับ วันนี้จะพามาดูตอนดึกๆนะครับว่าแดนเซอร์ทุกคนเขาไปทำอะไร นะครับผม
ไปไสเกาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<chuckles>
มีไทยหยีไทยอีเล็ก
นี่นะครับ สวัสดีครับพี่โมดนะครับโมด สวัสดีครับพี่โมดครับ อือหือพี่โมดกำลังจัดแต่งสถานที่นะครับบวงสรวงมื้ออื่นนะครับ นี่นะครับ อืมก็จะเป็นหัวหมอนนะครับหัวหมอน ผู้ใดอยากเอามาไหว้นะครับก็เอามาไหว้ได้นะครับ นี่ก็จะมีมงกุฎมีหยังแหน่ ก็จะเป็นพี่ๆนะครับพี่ๆเพิ่น แผนก เครื่องเซ่นนะครับ สวัสดีครับ <chuckles> อันนี้ห่อจากถุงเนี่ยครับ
ห่อไปแจกผู้เฒ่า
อ๋อ
แต่กะสิชิมก่อนว่ามันหวานบ่
หวานบ่บัดนี้ <laughs> นะครับพี่ๆเพิ่น
หวานอยู่จ้า
หลายแผนกแรงนะครับ แต่ละแผนก นี่ครับ ป๊าดเป็นตาเอาแท้หน่วยเนี่ย <laughs> กินกล้วยอีกแล้วพี่น้องกินกล้วยอีกแล้ว เฮ็ด
บูลลี่ไงชอบบูลลี่
มื้อคืนนี่กินเคียหนึ่งผู้เดียวนี่น่ะ
อันนี้ไลฟ์สดหรือว่าลงคลิป
ลงคลิปให้ครูต้อย
ส่งคลิปให้ด้วยนะ
ถาต้องบอกครูต้อยสิ
บอก บอกคุณเต้ยส่งคลิปให้พี่น็อตด้วยนะอย่างนี้เด้อ
ฮะ ไม่รู้ของครูต้อยน่าจะ Oppo หรือเปล่า
พอดีว่า
ของครูต้อย
อยากถ่ายคลิปเหมือนกันแต่มันไม่ใช่ iPhone ไงแล้วก็แล้วแล้วกล้องมันไม่ชัด
โอ้ยนี่ก็ไม่ใช่
เราใช้เอ็น
iPhone ไง
เราใช้ Android แล้วอันภาพมันมัวไงเลยก็เลยไม่อยากถ่ายไง
อ๋อ ถ่ายไปเลย ไปไปกินกล้วยถ่าไง
โดยแต่เนาะเอออ้าว
เอากินกล้วยซื่อๆตาคือหวานนะ <laughs>
ตาหวานจังไรพี่น้องมันเมื่อยเฮ็ดจังเหมือนเสาพุ่น
ตั้งแต่มื้อเช้าเนาะ
แมนจ้าไปชมผลงานได้นะคะใบสีกับพญานาคนะคะ
อ๋อ สวยแรงงามแรง
แมนค่ะ
สวยหลายงามแรงบ่ <laughs>
สวยร้ายงามแห้ง
เบิด เบิดจักลูกแล้วนี่
มันจะลูกเดียวมันจะไปมันจะไปรักของเมรัดมากกว่านี้
อ๋อ
จูจูเวลาสีดา
เดี๋ยวก็เอามาอีกเนี่ย ท่าเบิ่งนี่
ใหญ่
เอ้า นั่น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 ลักอีกแล้วลักอีกแล้ว
ฉันจะไปฟ้องผู้ใหญ่บ้านแน่ๆเลย
เออ
แม่ขายเบลมันขโมยกล้วยหนู
เพิ่นแฮ่งหากินยากอยู่นี่
ใจยากจัง
รอบดึกยั่วๆ หน้าผู้ต่ำ
อาจารย์มา
<laughs> แซ่บบ่เนี่ย
บ่แสบเบาเงิน
<laughs>
บิ๊กอายกินก็ไปอยู่ลูก
เอาคือไปญาดเลากินนี่
มันอร่อยนะกล้วยเนี่ยทั้งใหญ่ทั้งยาว
โอ้ยทั้งใหญ่ทั้งยาวแล้ว
แซ่บ
นี่ล่ะ
โอ้ย
สั้นบ่เนี่ย
กล้วยน้ำว้า
อ๋อ <laughs> อันน้อยๆน่ะบ่
มันไม่สู้กล้วยน้ำหอมหรอก
อ๋อ
มันยังไม่สุกไง
บรรยากาศ
พี่เต็งแม่ อาจจะหัวโหลกเล็กน้อยถึงปานกลาง หัวอยู่
มาหาแม่อีกแล้ว แม่ต้มหยังนี่
ไปไสล่ะมื้อนี้วนกันอยู่นี่ล่ะ
เออวนกัน วนหาแม่อยู่นี่แหละ
แม่ ต้มไก่ก็ต้มไข่แล้ววันนี้แม่ก็สิเฮ็ดของหวานไว้ แม่สิต้มเผือกกับข้าวโพดไว้บัดนี้
มาลักกินของหวานแม่ก่อนนะ
แม่สิต้มเผือกก็ต้มข้าวโพดไว้เพื่อที่สิกวนสาคู เพราะว่ามื้อเช้ามันสูง
อ๋อ ตีหยังมื้อนี้แม่หรือว่าแม่เริ่มเฮ็ดเลย
ก็ทยอยทำ
อ๋อ นึกว่าตีสามตีสี่ก็สิได้ปลุกแม่เนาะ
ไม่
ก็อิเฮ็ด
คือแม่ก็จะอยู่ตรงนี้แหละแม่ไม่ขึ้นบ้านวันนี้
ทำท่า อ๋อ ก็อิได้ทำท่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เหี่ยใส่หั้นดอก
จ้าเจอกันเลย
เอ อ โป๊กโป๊กเป๊กเป๊กใส่หั้นดอก
จักไผเฮ็ดอีหยังเฮียใส่ไผแล้วมื้อนี้
<laughs>
แต่อีกอย่างหนึ่งข้าวปุ้นบ่ทันได้มาแม่รอข้าวปุ้นอยู่
อ๋อรอแม่รอขอบคุณนะครับ มื้ออื่นงานใหญ่เด้พี่น้อง
ประมาณ สามทุ่มสี่ทุ่มพู้นล่ะเพิ่นว่า
พู้นเนาะ
ก็เลยสิรอข้าวปุ้นก่อน
นี่ครับ โอ้ย ข้าวต้มขอจักมัดได้บ่นี่แม่
ป้าเขาเฮ็ดบักเมื่อยสิมาขอเขาคะนะ
โอ้ ขอจักมัดแหน่แม่ คนงามนี่แหม
อืม
ไง คุณหลักจะเป็นลมแล้วตอนนี้
<laughs> อย่าฟ้าวเป็นลมเที่ย
โอ้ย คุณรัดนั่งเก้าอี้แล้วนี่
<laughs>
ใต้ข่อยมีแต่ผู้น้อยผู้จ่อย
นี่ครับ โอ้ย กล้วยมาลักกันนะ ลักเอาจากมัดพี่น้อง
ไปนอนในคนหนวดเลย
อีแม่ก็ว่าจังซั่นล่ะ
กำลังต้มไก่
คือสิ
ต้มไก่พรุ่งนี้เช้านะครับ มีไข่แม่แล้วก็ต้มแล้วแล้วเอามาลักอย่างอีกบัดนี้เอา
แน่นคักๆคือสิมือออก
แม่มีคนมาลักบักพริกแม่
ให้คุณแม่
ลักบักพริกแล้ว
ที่ร้านบางทีกินเยอะไปอ่ะจริงๆ โอ้ยไปนะไปได้ไปแล้วก็นอนเฝ้าดูต่าง
พี่เติ้ล
โอ้แต่ประจองไข่อยู่ไข่แม่
เอาญาติกันแล้วพี่น้องญาติกันแล้วเอา
ที่เป็นเลือกมาเนี่ยให้ดีค่ะ
ไหนแม่ลองสาธิตการกินหน่อยแม่
ชอบสั้นๆเหรอ คนๆเหรอ
ยาเอายาคืออมแล้วก็อมมาได้คางแก้ว